พี่เชื่อไหมว่าอู่แต่ละที่เนี่ยทำราคาไม่เหมือนกันนะชัยจะพามาเผยเคล็ดลับนะว่าเราจะเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้รถของเราเนี่ยได้ราคาเหมาะสมที่สุดทุกคนนะครับอยากได้รถราคาที่ถูกที่สุดนะครับราคานะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือราคาหัวรถนะครับหรือเรียกว่าราคาแชสซีนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือราคาของกระบะที่มาจากอู่
วันนี้ขวัญ บางอู่นะ ครับเพราะว่านะครับแล้วก็ นะว่าราคาที่ถูก ครับ นะครับ
ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นสามข้อหลักๆเลยนะที่ขวัญชัยอยากจะบอกว่าเฮ้ยต้องต้องดูสามข้อนี้ก่อนเลยนะครับ
นะครับ อย่างแรกนะ
ซึ่งถ้าเราเอาทั้งสามอย่างมาชนกันแล้วนะครับสิ่งต่อมานะครับเราก็ค่อยมาดูว่าเซลล์คนไหนแนะนำเราดีที่สุดนะครับแนะนำเราดีที่สุด คลิปนี้นะครับขวัญชัยทำสำหรับคนที่กำลังสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับและมีการเปรียบเทียบราคาอยู่นะครับระหว่างเซลล์คนที่หนึ่งเซลล์คนที่สองเซลล์คนที่สามนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะพามาเผยเคล็ดลับนะว่าเราจะเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้รถของเราเนี่ยได้ราคาเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวถังนะครับได้ตามความต้องการได้ตามมาตรฐานนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาเล่าให้หมดเปลือกเลยว่าเราควรจะเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเราควรจะคุยกับอู่อย่างไรเราควรจะคุยกับเซลล์อย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้รถที่มีราคาที่เป็นมาตรฐานนะครับและได้ในเรื่องของมาตรฐานของเจ้าตัวกระบะด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยละกันนะครับช่องของขวัญชัยนะครับขวัญชัยก็อยู่ ISUZU คิงยนต์สาขาพิมายนะครับใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับหรือว่ามีข้อกังวลอยากเปรียบเทียบราคาอะไรนะครับติดต่อโทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขวัญชัยมาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนละกันนะครับสำหรับในเรื่องของการเปรียบเทียบราคานะอันนี้พูดกันตามตรงนะถ้ามองในมุมของลูกค้านะครับตัดไปเลยนะครับสำหรับคำว่าขวัญชัยคือเซลล์เซลล์ขวัญชัยตัดทิ้งไปเลยนะครับถ้ามองในมุมของลูกค้าหรือว่ามองในมุมของผู้ซื้อนะครับแน่นอนครับว่าการเปรียบเทียบราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับอยากได้ลดราคาที่ถูกที่สุดนะครับราคาที่ถูกที่สุดนะครับมาตรฐานดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งการเปรียบเทียบเนี่ยเขาจะไม่ได้คุยกับเซลล์ท่านเดียวนะครับเขาก็จะคุยกับเซลล์คนที่หนึ่งเซลล์คนที่สองเซลล์คนที่สามนะครับเพื่อที่จะเอาราคามาเปรียบเทียบกันอันนี้คือวิธีการปกติที่หลายๆคนทำกันนะครับซึ่งถ้าขวัญชัยได้ซื้อรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถอะไรก็ช่างนะครับขวัญชัยก็จะเปรียบเทียบลักษณะนี้เหมือนกันนะครับแต่ในเรื่องของโครงสร้างนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างของราคาเนี่ยคือขวัญชัยอธิบายก่อนนะว่าราคานะครับมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือราคาหัวรถนะครับหรือเรียกว่าราคาแชสซีนะครับส่วนที่สองนะครับก็คือราคาของกระบะที่มาจากอู่นะครับราคาจะมาจากสองที่นะครับแล้วนำมารวมกันเพื่อที่จะเสนอขายให้กับทางลูกค้านะครับแล้วในการเปรียบเทียบหากถามว่าเราจะเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ได้รถในราคาที่เหมาะสมนะครับและได้ตัวถังที่ได้มาตรฐานที่สุดตามที่เราต้องการนะครับขวัญชัยบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะ เราต้องเทียบรุ่นให้ตรงกันนะครับเทียบรุ่นเทียบยี่ห้อให้ตรงกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะซื้อสามหกศูนย์นะครับ FXZ สามหกศูนย์ เราก็ต้องเทียบกับ FXZ สามหกศูนย์ นะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบนะครับกับแบรนด์คู่แข่งยกตัวอย่างเช่น Hino หรือแม้แต่ ยู ดี นะครับราคามันไม่เหมือนกันส่วนลดมันไม่เหมือนกันครับมันเปรียบเทียบไม่ได้นะครับมันอาจจะเปรียบเทียบได้แหละแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบราคาได้เพราะว่ามันคนละยี่ห้อกันมันเหมือนกับเอา D-Max ไปเปรียบเทียบกับ Revo ครับมันเหมือนกับเอาอะไรล่ะ เอา Honda Accord ไปเปรียบเทียบกับอ่า Camry อย่างนี้นะครับคือราคามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอย่างที่หนึ่งนะขวัญชัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นรถต้องตรงกันนะครับอย่างที่สองนะครับอย่างที่สอง อู่นะครับอู่ที่ทำกระบะนะครับต้องเป็นที่เดียวกันนะครับอันนี้ย้ำเลยนะว่าอู่ที่ทำกระบะต้องเป็นที่เดียวกันนะครับขวัญชัยพูดไปเนี่ยอาจจะว้าวก็ได้นะว่าพี่เชื่อไหมว่าอู่แต่ละที่เนี่ยทำราคาไม่เหมือนกันนะ บางอู่นะสเปคแม่ลูกอย่างเงี้ยต่างกัน สองแสน ก็มีต่างกัน สามแสน ก็มีนะครับซึ่งถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบราคากันจริงๆนะครับอู่ต้องชนกันนะครับอู่ยกตัวอย่างเช่นอะถ้าเราอยากได้ของอ่ะยกตัวอย่างเป็นคันนี้เลยก็ได้ถ้าเราอยากได้ของทวัชชัยอย่างเงี้ยคู่แข่งกันหรือว่าคู่เทียบกันเนี่ยก็ต้องเป็นทวัชชัยนะครับอย่าเด็ดขาดนะครับอย่าว่าแบบเอ้ยเราอยากได้ซุ่นชัยไปเปรียบเทียบกับอู่อื่นที่มันเป็นอู่แบบตามบ้านๆอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับราคานี่ผิดกันเป็นแสนนะครับผมบอกก่อนนะครับผมบอกก่อนนะว่าอู่ต้องตรงกันนะครับอู่ต้องตรงกันยังไม่พอนะต้องมีข้อที่สามด้วยนะครับสเปคการแต่งต้องเหมือนกันนะครับสเปคการแต่งต้องเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องคุยกันให้จบต้องคุยกันให้เคลียร์นะครับไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหเซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับเสนอไปแต่งเต็มมากนะครับทุกอย่างเต็มสุดๆนะครับทุกอย่างเต็มสุดๆกับอีกที่หนึ่งขายแบบราคาเริ่มต้นที่อันนี้ขวัญชัยบอกเลยครับว่าผิดกันเยอะมากนะครับสเปคนะครับสเปคต้องตรงกันนะครับสเปคต้องตรงกันชุดแต่งต้องตรงกันนะครับอู่ต้องตรงกันนะครับรวมไปถึงสเปคไล่เบาสเปคอะไรก็ตามนะครับทุกอย่างต้องตรงกันนะครับเราถึงจะเปรียบเทียบราคากันได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นสามข้อหลักๆเลยนะที่ขวัญชัยอยากจะบอกว่าเฮ้ยต้องต้องดูสามข้อนี้ก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะขวัญชัยย้ำให้นะครับรุ่นรถต้องตรงกันนะครับสองนะครับอู่นะครับต้องเป็นอู่ที่มาจากที่เดียวกันนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นว่าอีกที่หนึ่งเสนอซุ่นชัยอีกที่หนึ่งเสนออะไรก็ไม่รู้ราคามันจะผิดกันนะครับ แล้วก็สามนะครับเรื่องของสเปคเรื่องของการแต่งนะครับต้องเหมือนกันนะครับอย่าให้เขาพูดคำว่า เริ่มต้นที่นะครับบอกเลยว่าถ้าเริ่มต้นที่เจ็บแน่นอนขวัญชัยบอกได้แค่นี้แหละว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์บอกว่าเริ่มต้นที่เนี่ยบอกเลยครับว่าเจ็บแน่นอนนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสามหัวข้อนะที่ขวัญชัยอยากจะให้คนที่ดูขวัญชัยอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อกับทางขวัญชัยหรอกครับอาจจะไปซื้อกับคนอื่นแต่ว่าลองเอาสามหัวข้อนี้แหละครับมาเปรียบเทียบกันดูนะครับเพราะว่าถ้าในกรณีที่เราเปรียบเทียบแบบ ยกตัวอย่างเช่นสเปคมันไม่ตรงกันอู่มันไม่ตรงกันเนี่ยครับเราก็โอ้มันก็ไม่เหมือนกันแล้วอะครับขวัญชัยเคยเจอนะบางทีให้ขวัญชัยเสนออ่า เรื่องของซุ่นชัยไปเรื่องของช่างยุทธไปอย่างเงี้ยแล้วอีกที่หนึ่งเสนอของอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอ่ามันได้จริงครับเรื่องของราคาแต่ว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันก็ตามเรื่องของราคานั่นแหละนะครับอันนี้ขวัญชัยบอกก่อนนะครับซึ่งถ้าเราเอาทั้งสามอย่างมาชนกันแล้วนะครับสิ่งต่อมานะครับเราก็ค่อยมาดูว่าเซลล์คนไหนแนะนำเราดีที่สุดนะครับแนะนำเราดีที่สุดคือยังไงคือผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมแล้วในการขายรถของผมอ่ะมันเหมือนกับการที่เราได้รู้จักคนการที่เราได้รู้จักคนการที่เราได้รู้จักพบปะคบค้าสมาคมกันนะครับลองคุยดูว่าเอ้ยเซลล์คนนี้เขาเป็นยังไงนะครับเขาให้ข้อมูลเราได้หรือเปล่าเขาช่วยเหลือเราได้หรือเปล่าในกรณีที่รถของเรามีปัญหาหรือแม้แต่มีปัญหาที่เรายังไม่ทราบลองถามเขาดูครับเราจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเซลล์คนไหนโอเคเซลล์คนไหนไม่โอเคนะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยเซลล์คนนี้โอเคนะแต่ราคามันสูงนะครับพอเรารู้ว่าราคาสูงอย่างเงี้ยเราค่อยมาคุยกันครับว่าเฮ้ยทำไมราคามันถึงสูงกว่า พี่น่ะอยากได้กับน้องนะแต่ว่าทำไมราคามันถึงสูงกว่าเขาจะได้มาคุยกันครับว่าเฮ้ยที่มันต่างกันน่ะเฮ้ยตัวถังมันไม่เหมือนกันนะพี่ตัวถังมันไม่เหมือนกันนะครับอู่มันไม่เหมือนกันสเปคการแต่งมันไม่เหมือนกันนะครับผมเชื่อเลยครับว่าถ้าได้คุยกันจริงๆน่ะราคามันไม่หนีกันเยอะหรอกครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันหนีกันน่ะมันก็เพราะว่าแบบนี้แหละครับบางที่แบบเสนอซุ่นชัยไปบางที่เสนอแบบอู่แบบบ้านๆไปอย่างเงี้ยราคามันหนีกันอยู่แล้วนะครับก็ลองเอาสามหัวข้อนี้นะครับลองไปเปรียบเทียบดูนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้รถนะครับที่ตรงตามความต้องการของเราในราคาที่เหมาะสมนะครับย้ำว่าราคาที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่ว่าราคาที่ถูกที่สุดนะในราคาที่เหมาะสมนะครับแล้วตรงตามความต้องการของเรานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้พูดจนน้ำลายเหนียวแล้วนะครับขวัญชัยรถบรรทุกนะครับก็โทรหาขวัญชัยได้เลยนะครับสนใจรุ่นไหนก็ลองสอบถามดูนะครับเดี๋ยวขวัญชัยทำใบเสนอราคาส่งให้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ